วิธีการเปิด3ตุ่มบาร์ล่างนะครับ โดยใช้ เพิ่มโค้ดที่ BuildDrop นะครับ ก็1เครื่องท่านต้องรูทมาแล้ว นะครับ แล้วก็ใช้ ex file ครับผม ก็ก่อนอื่นก็ให้ ก๊อปคำนี้ไปครับ ก็อันนี้ก็เฟซผมนะครับ นี่ครับ ก๊อปอันนี้ไปครับ ก็ แป๊บนึงครับเอามาก่อน อันนี้มัน LED ครับ คัดลอกไว้ครับ เอาแค่ตรงนี้มันครับ กดวางไปครับ ก็เลือกไปตรงนี้ครับ เอาแค่คำนี้ไปนะครับผม คัดลอกคำนี้ไว้นะครับจำไว้ครับ ก็กดออกครับ จากนั้นก็เปิด ex file ครับ เปิด ex file จากนั้นก็กด3จุด ตรงนี้ครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เปิด root นะครับ ตอนแรก root มันจะปิดนะครับผม เดี๋ยวผมปิด root ก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันจะปิดนะครับ ก็ให้เราทำการเปิด root แล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับ เนี่ย จิ้มตรงนี้ครับ ทันไหมครับ ไม่ทันก็ทำให้ดูใหม่ครับ เปิด root แล้วก็ กดตรงภาษาอังกฤษนะครับ root explorer นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ การติด R/W นะครับ กดเข้าไปครับ ก็ปรับตรงนี้ให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดตกลงไปครับ จากนั้นก็ให้เข้าโฮมเพจครับ เลือกอุปกรณ์ แล้วก็ System ครับ แล้วก็จะเจอ BuildDrop เนี่ยครับ ก็กดเข้าไปครับ BuildDrop กด ex file แก้ไขบันทึกครับ ผม แล้วกดตรงดินสอเนี่ยครับ กดตรงดินสอนะครับผมปุ๊บ แล้วก็ เราก็มาเพิ่มบรรทัดสุดท้ายเลยครับ กด enter ไปครับ กดวางไปเลยครับ จากนั้นก็กด save ครับ กดออกอย่างเงี้ยครับ แล้วกด save กดใช่ไปครับ นะ พอเรากดใช่เสร็จ ปุ๊บนะครับ มันก็จะเซฟให้นะครับ ก็กดออกปกติ แล้วก็รีเครื่องครับ restart เครื่องครั้งหนึ่งครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะมาครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีนึงนะครับสำหรับใครที่ลง Xposed มาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้แอปก็ได้ครับ ใช้แอปครับ กดเข้าไป Expose นะครับ แล้วก็ โมดูลเนี่ยครับ Gravity Box เนี่ยครับ ใช้แอป Gravity Box KK นะครับ หรือของใครเป็นรุ่นไหนก็ที่มันเปิดแอปนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ มาเปิดตรงนี้ ก็เข้าที่ Gravity แล้วครับผม ตรงนี้ผมก็ทำคลิปลง YouTube ไปนะครับไอ้นี้ ครับ แล้วก็มาเปิดเนี่ยครับ Navigation Bar and Widget เนี่ยครับ ก็เปิดไปครับ เปิดเสร็จปุ๊บ เครื่องมันจะขึ้นคำสั่งให้เรา reboot นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเป็นของ Lollipop นะครับ Original นะครับเนี่ยครับ Original นะครับ ครับ จากนั้นตรงนี้เราก็ปรับความสูงความใหญ่ของปุ่มครับ ก็ขนาดจอก็แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ใครจอใหญ่ก็ปรับสัก 100 ใครจอเล็กก็ปรับสัก 75 60 ก็ได้ครับ พอเราปรับเสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็รีเครื่องครับผม แต่ผมจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใช้แอปเปิดปุ๊บเราจะเปลี่ยนรูปตุ่มได้นะครับ ใช้แอปมีอีกแอปหนึ่งครับ เปลี่ยนรูป3ตุ่มได้ครับ เป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรที่เราชอบนะครับผม ก็ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับผม สวัสดีครับ